สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราอยู่ในช่อง เย้ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกมของมิสเตอร์ไข่เน่ากันค่ะ เราเนี่ยอยากเล่นเกมนี้มานานแล้วค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าเกมนี้เนี่ย สนุกมากค่ะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอด จากเจ้าเกมไข่เน่ามิสเตอร์ไข่เน่า ผู้โรคจิต และวันนี้ค่ะ เรามีภารกิจสำคัญนั่นก็คือการ ได้มาทำลายมิสเตอร์ไข่เน่าค่ะ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าวันนี้เราจะทำภารกิจนี้สำเร็จไหม เพราะว่าภารกิจนี้นะคะ ยากมากเลยค่ะ น้อยคนมากที่จะรอด ถ้าคุณไม่ใช่เซียนเกม คุณมีโอกาส 9.1% เลยที่คุณจะรอดจากมิสเตอร์ไข่เน่า เพราะเกมของเขาจะ shooting มากเลยค่ะทุกคน มาเอาใจช่วยดีกว่าวันนี้เนี่ย เราจะได้เงินจากมิสเตอร์ไข่เน่าไหม เราก็อยากจะรู้เหมือนกัน ไม่เป็นไร งั้นเราจะลองดูนะ โอเคมาเลย 1 2 3 เริ่ม โอ้โห มา อีมิสเตอร์ไข่เน่า แกคิดเหรอว่า จะทำ
ก็มาอยู่ในเกม
ฉันได้ ตราบใดที่ฉัน
มิสเตอร์เท้าจนได้
ใช้เท้าทั้งสองข้าง
ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยเอ้ย
เหยียบลงมาในลิฟต์ของเกมแกเมื่อไหร่
ตกใจหมดเลย เราก็เข้ามาอยู่ในลิฟต์ของมิสเตอร์เท้าเรียบร้อยแล้ว
จากนั้นเหมือนว่าฟ้าให้ฉันชนะ และก็ยกธงสีฟ้าขึ้นมาให้รู้ว่า
ฉันเนี่ยจะมาเอาชนะแกให้ได้เลยอีมิสเตอร์เท้า
ใครคือผู้ชนะ
ฉันน่ะหมายเลขที่ 20นะแกจำหมายเลขฉันไว้ดีล่ะ
หลังจากที่ฉันได้เหยียบเข้ามาในบ้าน แสนแคบ โหลแก้วกระจก
สวัสดีตอนเช้า
20 ฉันเบอร์ 20อยู่ในเกมโชว์ที่ยอดเยี่ยมของฉัน
คุณอยู่ในเกมโชว์ที่ยอดเยี่ยมของฉัน มีชาวนาเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะรอดได้
มีชาวนาเพียงหนึ่งคนที่สามารถรอดออกไปได้
แต่ผู้ที่ทำให้รางวัลอัน
แต่ ผู้ที่จะได้รับรางวัลนั้นยิ่งใหญ่เนี่ย
ใหญ่ ฮ่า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 
จะต้องมีคุณสมบัติ
แล้วก็รูปครอบครัวของฉันไม่ต้องไปสนใจหรอก
ทีนี้ ว้าวุ่นกันเลย
20 โอ้ย
เขาอะมาแนะนำตัว
นี่คือบ้านที่มิสเตอร์เตรียมให้เราอะ
ว่าเราต้องเล่นเกมเพื่อชนะ แต่ถ้าเราเล่นไม่ชนะ
เตียงก็ผุเตียงก็เน่า
เราก็ต้อง
โอ้ฉันจะทำยังไงดี
โดนเชือดไม่
นี่ฉันงงไปเลยแล้วว่าเกมแรกจะเกมอะไร
ซึ่งเป็นอะไรที่
โอ้
โคตรดาร์กเลย
ยเกมแรกมาแล้ว อ่ะ
มาดูกันว่า
ฉันน่ะใส่ทีวีคนละเครื่อง
เกมแรกเราได้
ในเกมนี้คุณต้องเก็บ
ทำอะไร คุณต้องเก็บเนี่ยแล้วคุณอาจมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นได้นะ
หรือเรื่องที่ร้ายเกิดขึ้น
ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้
โอ้ฉันผิดเอง ฉันไม่ใช่หนู
ฉันน่ะไม่ใช่หนูไม่ใช่หนูนะ
อะไรอ่ะ
แต่ว่าฉันน่ะคือมิสเตอร์ไข่เน่านั่นเอง
งงอ่ะ อ๋อเกมนี้คือ
เกมนี้คือ
เกมเก็บกระเป๋าสไปเดอร์แมนนั่นเองโอ้ยเราก็จะวิ่งเร็ว
อิวแล้วก็เกลียดมากเลยเกมเอาชูชีพเนี่ย ไม่ใช่สิ
เราต้อง
คือเกม เอา
แย่งกันขโมยร่มซูชีพ
ความปล้นเนี่ย แล้วคือมัน
เฮ้ย เราได้แล้ว เราได้แล้วเราได้แล้ว
แบบว่า มีการแข่งขัน
เราได้ร่มซูชีพ
การแย่ง
จากนั้นเราก็
การชิง การช่วงเพื่อที่จะชนะก็คือเกมเห็นแก่ตัว
ต้องเอ้าเราโดนขโมย แล้วเราก็โดนขโมยเดี๋ยวแค่เราก็โดนขโมยไปอีกรอบนึง
เกมที่ต้องเหลี่ยมกันนะคะมาดูกันว่าเกมนี้นะคะใครจะสามารถเหลี่ยมได้สุดเบอร์สุดค่ะ
ซึ่งฉากนี้เราไม่รู้ว่าคนอื่นสามารถ
มา ไปกันเลยไปกันเลย
ขโมยร่มซูชีพจากเราได้ เห็นไหม เราก็จะตกไปแบบนี้เลย แล้วก็กลับไปเล่นใหม่ โฮ้ยพวกนี้ทำไมมีนิสัยเสียขนาดนี้เนี่ย รู้ไหมว่าคนอื่นอะเขาก็อยากที่จะอยู่รอดเหมือนกัน ทำไมต้องมาขโมย อ๋อ อีนี่นี่เอง ที่มันขโมยร่มชูชีพเรา เธอใช่ไหมที่มาขโมยร่มชูชีพคนอื่นอะทำไมไม่ยอมไปหาเองฮะ ทำไมชอบให้คนอื่นเขาต้องเดือดร้อนฮะอยากจะเป็นผู้ชนะตัวสั่นขนาดนั้นเลยไง ฉันไม่ยอมหรอก ฉันจะเล่นใหม่ ฉันจะเล่นใหม่ แหมอีมิสเตอร์คิดว่าแกหล่อมากหรือไง แล้วก็ ไหนไหนไหน โอ้ เธอเหรอที่จะมาเอารางวัลน่ะ ฉันคิดว่าฉันอาจจะได้นะ ฉันชื่อเอรีนะ เอลิเหรอ หรอ แกคิดเหรอว่าฉันเนี่ยจะให้แกชนะเหรอ ไม่มีทางหรอก เพราะว่าคนอย่างฉัน จะต้องชนะคนเดียวในเกมของมิสเตอร์เท้าเท่านั้นจ้ะ และมิสเตอร์เท้าก็จะให้มงกับฉัน ฉันเชื่อว่าความพยายามไม่เคยสูญ ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าแกที่มันหน้ามันโหนกขนาดนั้นเนี่ย มันกีขนาดนี้แกจะชนะฉันหรือเปล่า ฮิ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  โอ้ยฉันนี่ไม่กล้าไปไหนเลยอ่ะ ฉันอยากอยู่แต่ในลิฟต์ 24 ชั่วโมง ฉันไม่น่ากดมาเล่นเลย ฉันน่าใช้สบู่เขียวสครับนางพม่านั่นน่ะ ฉันก็เลยหน้าดำ แต่ว่าตัวฉันน่ะขาวนะ โอ้ฉันเคยเห็นข่าวนะที่เขาขายผงชาเขียวอะ ผงชาเขียวที่พอกแล้วดำอะ โอ้ เธออย่าไปสนใจเลย ฉันว่าเธอมาเล่นเกมดีกว่า เกมมีชาวนาที่ไม่รอด ให้ฉันอ่านมันซ้ำๆแล้วนะ แต่ผู้รับรางวัลอันยิ่งใหญ่มันจะต้องมีคนเดียว คนเดียวเท่านั้น ฮ่าฮ่าฮ่า ไอเราก็รู้อยู่ คนที่จะได้เงินอ่ะ มันก็มีแค่คนเดียวเท่านั้นแหละ ซึ่งคนนั้นอาจจะเป็น ผู้หญิงที่ มีบ้านเบอร์ 11 หรือไม่ก็อาจจะเป็น เบอร์ ไอหัวทองนี่หรือเปล่า หมดเวลาคิดของพวกเธอแล้ว เกมที่กำลังจะขึ้นเนี่ย เป็นเกมโปรดของฉัน ในเกมนี้เนี่ย ฉันเนี่ยจะให้ทุกคนอยู่ในที่ที่สวยงาม พวกแกต้องวิ่งหนีฉันนะคะ ฮะ วิ่งหนี วิ่งหนีนี่เขามงกุฎ ใครจะไปทำได้ ใครเล่นก็เล่นเลยนะ ฉันไม่เล่นหรอก เพราะว่าฉันเนี่ยโอ้มิสเตอร์นี่มันจะมากินฉัน ฉันไม่เล่นหรอก เออ ฉันไม่เล่นหรอกเกมแบบนี้ ฉันไม่เล่นหรอก กระจอกกระปุก โอ้ว้าวว้าว ฉันขอวิ่งก่อนนะ โอ๊ย ฉันเอาด้วย ฉันเอาด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยสบาย โอ้ย ไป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 
หาอะไรอ่ะ หาอะไรอ่ะ ฉันต้องหาอะไรที่ฉันไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ ทุกคน ฉันต้องหาอะไรอ่ะ16อันอ่ะ ฉันยังไม่รู้เรื่องเลยว่าฉันนี่ต้องไปหาอะไร เพราะว่าเท่าที่ฉันดูมา ฉันก็ไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลย ฉันก็มาเล่น เดินไปตัวเถื่อนเขาแค่นั้นเอง โอ้ย แล้วก็เดิน ฉันก็จะข้าม โอ้ย อะไรอ่ะ ได้สีอะไรอ่ะ โอ้ย แล้วฉันไม่เจอใครเลยอ่ะ แม้แต่ไอ้หน้ายาวนั้น มาเร็ว มาเร็วแก แกไม่กลัวหรือไงว่า ไอ้ปีศาจนั่นมันจะตามแกมาน่ะ โอ้ย ฉันไม่ ตรงเนี้ยมีคนเอาแล้ว ฉันไปเอาตรงอื่นก็ได้ โอ้ย แกอย่าตามฉันมาสิ เดี๋ยวไอ้หัวยาวมันตามมา เฮ้ย สีเขียวนั้น เขตปลอดภัย เย้ ฉันเข้ามาในเขตปลอดภัยละ ใครก็ทำอะไรฉันไม่ได้ แม้แต่อีหน้าถั่ว อีตีนยาว อีตีนยาวหน้าเล็ก ไม่ ฉันน่ะมันไปไหนหรอก เพราะว่าฉันเนี่ยกลัว ถ้าฉันออกไปนะ ฉันโดนพวกตีนใหญ่นั้นกินแน่ๆ เพราะฉะนั้นนี่ฉันขออยู่ในนี้เงียบๆนะ ฉันจะเอาเวลาไปทบทวนตัวเองว่า ฉันเนี่ยลืมทำวิชาไหน โห ยังทบทวนอีกเหรอ ฉันเนี่ย ต้องการที่จะกินเค้กบานาน่าช็อกชิพ โอ้ย ที่นี่เนี่ยมันคือเกมของมิสเตอร์ตีนยาว มันไม่มีหรอกไอ้ช็อกโกแลตกล้วยที่แกอยากกินน่ะ แกต้องได้กินตีนก่อน ฉันน่ะไม่ไปหรอก ฉันน่ะไม่โง่ไปหรอก ฉันน่ะหวาดระแวงจะตายนั่นเห็นไหม ข้างหลังน่ะ ดีนะที่ดอกชบามาก่อน เอ้ย ฉันไม่ไปหรอก ฉันไม่กลัวหรอก มาสิ มาสิ มาเลย มาเลย ฉันน่ะจะไปทำ quest ให้เสร็จ ถ้าฉันไม่ทำ ใครจะทำ โอ้ ให้เพื่อนไปทำ เราสองคนน่ะ ก็จะมารอในนี้เป็นตัวถ่วง ตากแอร์เย็นๆ สบายๆ เย้ช่ำ คุณทำได้ เย้ ฉันว่าเกมที่2อะก็ไม่น่ายากแล้วแหละ ถ้าเกมแรกฉันผ่านอ่ะ ฉันมีตั้ง138เหรียญ กับเตียงเน่าเตียงนึง ใครจะสู้ไหน ใครจะสู้ โอ้ย นั่นไงเบอร์ขี้กระจอก ขี้กระโปกอ่ะ เบอร์16อ่ะ โคตรกระโปกเลย แกคิดหรอว่าเกมแรกแกรอดแล้ว เกมที่2แกจะรอด แกต้องทำตามนี่เลย เกมนี้อาจจะเสี่ยงหน่อยนะ ฉันไม่ใช่หมู แต่ว่าฉันคือคนตีนยาวนั่นเอง โอ้ เกมเดิมอีกแล้ว ฉันเล่นเป็นแล้ว เพราะว่ามันต้องขโมยลุ่มซูชินี่เอง ฉันได้แล้ว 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 ใครจะมาเอาก็ไม่ได้ ฉันไม่เอา ใครที่ไม่เอา เธอไม่มาแย่งฉัน ฉันไม่แย่งฉัน ฉันไม่ให้เธอแย่งหรอก เพราะนี่มันคือของฉัน ของฉันก็คือของฉัน เพราะฉะนั้น เธอต้องไปตายเอาเองกัน ฉันไม่รู้เรื่อง ฉันไม่รู้ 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 โอ้โห ในที่สุด ฉันก็ได้
ร่มเงาอันร่มไทรเรียบร้อยแล้ว อันร่มเงาอันร่มไทรเหมือนกับม้าโพนี่ เย้เย้เอาหายแล้ว ฉันจะต้องการลูกซูซีบฉันต้องการลูกซูซีบฮ่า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 อุ๊ยอุ๊ยแกขโมยเหรอ ฉันต้องขโมยสิถ้าฉันไม่ขโมยอ่ะ ฉันจะอยู่ยังไง โอ้ยไม่รู้ละกัน เพราะฉะนั้นฉันขอขโมยกลับละกันนะ โทษฐานที่เธอหน้าด้าน ไม่ ฉันจะเอาของคนนี้แหละ คนนี้เล่นโง่ดี ฉันชอบ ฮ่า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 ฉันบอกแล้วไงว่าฉันต้องได้ โอ้ ลีโว อาเซีย โอ้ ตายอีกแล้ว เป็นว่าเกมนี้นะคะ เล่นไม่สำเร็จค่ะ เพราะว่าเราเนี่ย ไม่สามารถสู้กับความ โลภของพวกเขาได้ค่ะ พวกเขาเล่นเก่งเกินไป และพวกเขาก็คือเหลี่ยมเยอะกว่าเรา ทำให้เราไม่สามารถชนะในเกมนี้ได้นะคะ สรุปว่าเกมนี้ค่ะ ก็ไม่สามารถเล่นผ่านได้นะคะทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ ถือว่าเกมนี้ก็คือ ไม่ได้ละกันเนาะ คือแพ้ เดี๋ยวก็ยอมรับความจริงต่อไปแล้วก็เดินมุ่งหน้าต่อไปก็โอเค แล้วกูมาเล่นอะไรอีกอะ